ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันอังคารที่ 26 ธันวาคม 2566 เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2566 นางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมให้ความรู้ด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานของกระทรวงวัฒนธรรมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โดยมีนางยุธิกาอิสรางกูล ณ อยุธยา รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ผู้บริหารวัฒนธรรมจังหวัดวิทยากรเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางและสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเข้าร่วมณโรงแรมโกลเด้นทิวลิปซอฟเฟอรินกรุงเทพและผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting วันจันทร์ที่ 25 ธันวาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมบาง 200 ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดราชบุรี นายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี มอบหมายให้นางสาววลิษฐาสงวนเสริมศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในการประชุมคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดราชบุรี ครั้งที่ 3/2567 ในการนี้นางยุพาเศรษฐศักดาสิริ พัฒนาการจังหวัดราชบุรี พร้อมหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 25 ธันวาคม 2566 ณ ศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ ชั้น 3 ห้องประชุมฝ้ายคำ นายนฤชาโคสาศิวิไล ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดบุรีรัมย์ ครอบคลุมพื้นที่จังหวัด โดยมีนายชาลีแจ้งรำจากจังหวัดบุรีรัมย์ นายอำนาจเพชรเลิศนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยคณะกรรมการและผู้แทนเข้าร่วม นายแพทย์สุรพลโล่สิริวัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพญาไท 3 พร้อมคณะผู้บริหาร แพทย์ พยาบาล พนักงาน ร่วมใจร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แก่พระภิกษุสงฆ์บริเวณชั้น 5 ของโรงพยาบาลพญาไท 3 เพชรเกษม 19 และบวงสรวงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ด้านหน้าโรงพยาบาล เพื่อเป็นสิริมงคลกันทั่วหน้า กิจการรุ่งเรืองตลอดปี 2567 โดยนายแพทย์สุรพลโล่สิริวัฒน์ได้กล่าวอวยพรให้พนักงานโรงพยาบาลพญาไท 3 สุขภาพแข็งแรง ร่วมแรงใจเป็นหนึ่งเดียว ขับเคลื่อนให้โรงพยาบาลก้าวต่อไปข้างหน้า อย่างมั่นคงควบคู่กับการบริการที่เป็นหนึ่ง สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดร.พีรวัฒน์และดร.ทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 026291444
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา 1 ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรี สาขา 2 ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทอง และสาขา 3 เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันท์เทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัด มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 0835999456